สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนการดาวน์โหลดเกม Inazuma Eleven Go Striker สองพันสิบสาม กันนะฮะ ก็มีน้องๆหลายคนนะ อยากให้ผมทำขึ้นนะ แต่ผมก็ยังไม่ว่างสักทีนะ ตอนนี้เป็น เวลาที่ผมว่างยาวเลยนะฮะ วันนี้จะอัพคลิปทั้งวันเลยนะฮะ ถ้าไม่ถ้าไม่แบบไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะฮะ หรือขี้เกียจอะไรอย่างนี้ <laughs> แต่คิดว่าผมทำแน่นอนนะ เพราะว่าไม่ได้ทำให้เอ่อทุกคนดูกันเนิ่นนานแล้วนะฮะ บางคนอาจจะนอนอยู่บ้านแล้วไม่รู้จะทำอะไร อาจจะเข้ามาดูคลิปผมซ้ำๆซากๆไปมา แล้วอาจจะแบบโอ้เบื่อแล้วว่าอะไรอย่างนี้อยากดูคลิปใหม่ๆมั่งโอเคครับจัดให้ครับวันนี้นะฮะ แต่วันนี้ขอปล่อยคลิปนี้ไปก่อนละกันเนาะ เห็นมีคนถามหากันเยอะมากนะครับ ทำไมผมถึงเข้าทำไมผมถึงมาหน้าวิดีโอนี้รู้ไหม เพราะว่า ลิงก์ทุกอย่างนะที่ผมให้ทุกคลิปอะสอนดาวน์โหลด สอนนู่นสอนนี่ให้เข้านู่นเข้านี่อธิบายต่างๆนะจะอยู่ใต้ภายใน description หมดเลยนะนี่นะฮะตรงส่วนนี้นะ นี่นะครับ ตรงสีเขียวๆนี่นะฮะ ก็กดแสดงเพิ่มเติมนะนี่นะแสดงเพิ่มเติมเลยนะครับ ก็จะมีลิงก์ต่างๆนะที่ผมทิ้งให้ ก็คลิปนี้ก็เช่นกันนะผมสอนดาวน์โหลด ผมก็จะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดให้ ไม่ต้องไปหา อ่าผมเชื่อว่าทุกคนอาจจะแบบว่า หา search หากันไม่เป็นมั่งขี้เกียจมั่งต้องการแบบสะดวกสบายนะ คนไทยก็อย่างนี้แหละฮะ ตามนี้เลยนะเดี๋ยวผมจะหาให้นะฮะถ้าเกิดใครไม่อยากที่จะเข้าลิงก์ผมนะ อยากจะเก่งการค้นหาหรืออยากจะพึ่งพาตัวเองนะฮะ search หาเข้าไปนะครับใน Google นะฮะเขียนว่า BitTorrent หรือว่า uTorrent ได้เหมือนกันครับ Bit ก็ได้นะ uTorrent ก็ได้เช่นกัน ถามว่าสองโปรแกรมนี้แตกต่างกันอย่างไร ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน ส่วนตัวผมไอเนี่ย ติดตั้ง uTorrent นะฮะส่วนมากนะที่แบบว่าเล่นๆประจำนะฮะแต่ BitTorrent ถามว่าเคยโหลดมาติดตั้งมันก็เคยครับ อ่า มันก็ ทำงานเหมือนกัน แต่ผมไม่รู้ว่ามันแตกต่างกันยังไง แต่ ถ้าให้ผมคิดนะว่า ไอ้ BitTorrent เนี่ย เดี๋ยวผมจะวงให้เขียวๆนะครับแป๊บหนึ่งนะ นี่นะ Bit สีเหลืองแล้วกัน อ่า BitTorrent นะ ก็คือมันเป็นเวอร์ชันเก่าแถมไม่ค่อยมีการพัฒนาส่วนมากนะเท่าที่ผมทราบมานะฮะ ส่วน ไอ้เจ้าตัวเนี้ย uTorrent นะฮะมันจะเป็นตัวที่แบบว่า พัฒนาตลอดแล้วมีคนใช้งานเยอะที่สุดไอในรอบโลกนะเออทั่วโลกเออต้องพูดทั่วโลกไม่ใช่รอบโลก <laughs> อ่า ตามนี้เลยนะฮะ โอเค ก็แล้วแต่นะฮะว่าใครจะเลือกใช้ BitTorrent หรือ uTorrent นะฮะ อ่า นี่ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะฮะ มีเจ้าโปรแกรมตัวนี้เสร็จแล้วใช่ไหมต่อไปครับ ต้องมีตัวเกมครับ อ่า ตัวเกมอันดับแรกเลยนะ เข้ามาเสร็จแล้วใช่ไหม มันก็จะขึ้นหน้าดาวน์โหลดนี้ ให้เราคลิกปุ่มเขียวครับ อันนี้ผมอธิบายรายละเอียดสุดนะ แต่ถ้าเกิดใครที่เข้ามาแล้วมันขึ้นให้เราใส่ตัวอักษรอะไรก็ใส่ตามไปแล้วกันเนาะ มันรู้สึกว่าป้องกันว่าเราไม่ใช่บอทอะไรอย่างงี้นะครับ เป็นต้นนะผมได้อัพไว้ให้แล้วนะครับ ส่วนตรงนี้นะฮะ Dolphin นะฮะ ก็จะมีให้ใช้เป็นเวอร์ชันไปนะฮะ C จุดศูนย์ สามจุดห้า สามจุดศูนย์ ทั้ง Windows และ Mac โอ เอส นะฮะ ก็แล้วแต่เราเลือกใช้งานเลยนะ ว่าเราใช้เวอร์ชันอะไรกันมากนะครับ ส่วนตัวผมนะครับ ด้านล่างผมไม่แนะนำนะฮะ ผมมาแนะนำส่วนนี้กันนะครับ นี่ ให้ทุกคนเลือกเลยนะครับ ว่าจะใช้ไหนสำหรับใครที่ใช้ Windows สิบ นะครับ ผมแนะนำนะเป็น สี่จุดศูนย์ นะครับ จะเป็นสิ่งที่เลิศงามประแสงสีมากๆเลยนะฮะ อ่า ส่วน สามจุดห้า ก็แนะนำสำหรับ Windows เซเว่น นะครับสำหรับใครที่แบบว่า แต่มันมีข้อแตกต่างนะ ภาพแตกกับภาพแบบภาพดี แต่เสียงแตก เสียงดี แต่ภาพมันแตกๆ เออ มันก็ลองไปใช้กันดู ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันตอนตอนที่ผมเล่นนะ ทั้ง Windows เซเว่น Windows สิบ นะครับณปัจจุบันนี้ผมก็ใช้ สี่จุดศูนย์ นี่แหละ <laughs> ที่ผมแนะนำ แต่สำหรับมันเกี่ยวกับสเปคหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะ แต่ส่วนตัวผม สี่จุดศูนย์ อ่ะ อ่า ตามนี้เลยนะครับ ผมก็จะทำการดาวน์โหลด uTorrent นะครับ วิธีดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดยังไง อ่า ก็เลื่อนลงมาครับ ง่ายๆครับ ปัจจุบันอาจจะเป็นอย่างนี้นะ อนาคตข้างหน้าผมไม่รู้นะว่าจะเป็นยังไงนะ ผมบอกไว้ก่อนนะ โอเค เดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึงนะว่าผมโหลดเก็บไว้ยังวะ ผมก็จำไม่ได้นะ เพราะว่าเพิ่งลง Windows ใหม่นะครับ ก็หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปไปก็เพราะลง Windows แล้วลงโปรแกรมด้วยอ่ะ โอเค เสร็จแล้วนะฮะ อันนี้แล้วแต่คนนะที่จะเลือกใช้ BitTorrent uTorrent นะฮะ วิธีติดตั้งก็ง่ายๆครับ เช่นเคยครับ กดโอเคเลยนะครับ มันมีภาษาไทยเราก็เลือกไทยไปนะครับ ใครเก่งอังกฤษก็เลือกอังกฤษไป ก็แล้วแต่คนถนัดเนาะ ส่วนตัวเกมก็ดาวน์โหลดมาแล้วครับสำหรับใครที่มีโปรแกรม ไอ ดี เอ็ม ช่วยดาวน์โหลดนะครับ มันก็จะขึ้นอย่างเช่นหน้าต่างเมื่อกี้หน้าหน้าต่างเมื่อกี้นี้นะครับ ส่วนสำหรับใครที่ไม่มี ไอ ดี เอ็ม ช่วยดาวน์โหลดนะ มันก็จะขึ้นแถบด้านล่างตรงนี้ครับ เป็นดาวน์โหลดนะ อาจจะรอนานสักนักรออืมลิ้นพันกันรัวเลยนะ อาจจะรอนานสักนิดนึงนะฮะ อะไรประมาณนี้เป็นต้น ก็กด next ไปครับ next ไป อ่า ตรงนี้มันถามว่าคุณต้องการให้มันสร้างตรงคีย์ลัดตรงนี้หรือเปล่าเนี่ยตรงแถบนี้ หรือเปล่า หรือต้องการให้ที่แบบว่าขึ้นโชว์หน้าเดสก์ท็อปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะฮะ เราก็ติ๊กๆไปครับ แล้วมันต้องถามว่าเวลาเปิดเครื่องมาให้ run หรือเปล่า อ่าก็กดไปครับ ใครที่ไม่เอาก็ได้นะครับ อ่า ส่วนตรงนี้ผมแนะนำให้ติ๊กหมดเลยนะครับ โอเค จากนั้นก็รอสักครู่นะฮะ ตรงนี้ผมไม่แนะนำให้กดอันนี้ต่อไปฮะ Access นะ หรือเปล่าอ่านผิดขออภัยด้วยแล้วกัน ให้ติ๊กออกนะมันเป็นโปรแกรมช่วยนี่ เอ่อติดติดมาไก่ตัวเนี้ยแบบยังไงวะ แถมแถมมา แต่เราไม่ต้องการเราก็ติ๊กออกไปนะครับ กดอันนี้ไปก็ได้นะครับ หรือว่าอันนั้นไปก็ได้แล้วแต่คุณเลยทำตามผมก็ได้นะ อ่า โอเค รอสักครู่นะครับ อืมมาค้างอะไรตอนนี้วะ <laughs> เออตอนที่แบบดีๆไม่ค้างนะพอแบบจะทำนู่นทำนี่แม่งมักจะค้างนะครับเออรอสักครู่นะอ่าพอเสร็จแล้วนะจะเด้งมาหน้านี้ขึ้นมานะไม่ต้องตกใจไปนะสำหรับใครที่ใช้สามสิบสองบิตหรือหกสิบสี่บิตนะฮะอ่าใครใช้สามสิบสองบิตก็อาจจะไม่ตกใจใครใช้หกสิบสี่บิตอาจจะตกใจนิดนึงเฮ้ยทำไมเป็นสามสิบสองบิตวะผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะอย่ามาถาม <laughs> โอเคครับจากนี้นะฮะเราก็ หาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะอย่างเช่นผมไว้ที่นี่นะครับผมดาวน์โหลดมาไว้ไว้อยู่ที่นี่อยู่แล้วแหละ อ่าแล้วทำยังไง ง่ายๆครับ คลิกขวานะครับเลือกแยกไฟล์ลงที่นี่หรือกดสร้างโฟลเดอร์ใหม่ ในที่นี้ผมขอแยกลงที่นี่แล้วกันเนาะ password นะครับใส่ไปว่า AunJoyc นะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะฮะ AunJoyc นะเป็นตัวเล็กนะครับแล้วก็ วาย ซี ก็เหมือนชื่อตัวละครผมนี่แหละอ่าจากนั้นกดโอเคไปนะทำไมผมถึงใส่ password เพราะว่าบาง Windows มันอาจจะเห็นตัวไอ้พวกเนี้ยเป็นไวรัส ผมเลยป้องกันเลยการใส่ pass ไม่ให้มันจับต้อง เข้าไปในไฟล์ได้ง่ายนะครับอะไรประมาณนี้เป็นต้นหวังว่าทุกคนอาจจะไม่งงกันนะวันนี้มีสาระมีความรู้กันแน่นแยดแฟ้นเลยนะฮะ จากนั้นเสร็จนะครับ ให้เรามาที่นี่นะครับ นี่นะฮะ จะเปิดมาตรงนี้ก็ได้หรือจะลากมันมาก็ได้นะฮะแล้วแต่เราสะดวกสบายเลยนะฮะส่วนตัวอยากลากนะฮะลากมันดีกว่า จากนั้นครับกด มันถามว่าคุณต้องการที่จะให้พอดาวน์โหลดไฟล์เกมแล้วเอาไว้ที่ไหนผมก็จะไว้ที่นี่ละกันเนาะดาวน์โหลดนะฮะจากนั้นกดตกลงไปครับจากนั้นก็รอไปนะครับ มันกำลังจะทำงานอยู่นะฮะอ่าทำงานเรียบร้อยแล้วจากนี้ก็รอไปใครอยากให้เร็วแล้วคลิกขวา เลือกที่ขั้นสูงนะฮะเอ้ยไม่ใช่ดิ เลือกที่อันนี้นะฮะแล้วก็ปรับแม่งสูงสุดเลยนะฮะมันก็จะดาวน์โหลดเร็วเร็วนะฮะประมาณนี้เป็นต้นพอดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะฮะผมก็จะทำการลบออก <laughs> จะพูดทำไมเนี่ย เออแต่ผมไม่แนะนำให้ทุกคนลบออกนะเดี๋ยวมันเดี๋ยวไอ้นี่ไฟล์เกมมีปัญหานะอ่าพอดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะก็จะได้ไฟล์อย่างนี้ขึ้นมานะฮะ อยู่ไหนวะ อ่าอ่านี่นะครับจะได้เป็นแบบนี้นะครับนี่ได้แบบนี้นะครับ วิธีเข้านะใครดาวน์โหลด Dolphin มานะก็กดเข้าไปครับแล้วก็ติดตั้งอะไรให้เรียบร้อยอย่าลืม DirectX ด้วยนะสำหรับใครที่ขึ้นหน้าต่างเป็น เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นโชว์รูปไปแล้วกัน ติ้งตองสำหรับใครที่ขึ้นแบบนั้นนะฮะให้ดาวน์โหลด DirectX นะฮะเวอร์ชันเก้านะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ใต้ description ให้เช่นเคยน่าจะติดตั้งกันเป็นนะครับ โอเคจากนั้นกดเข้ามาครับก็จะได้หน้าต่างนี้ขึ้นมานะฮะ เดี๋ยวผมจะสอนการตั้งค่าก่อนอันดับแรกนะฮะผมก็จะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะให้ทุกคนทำตามเลยละกันเนาะ อ่ะอยู่หน้านี้นะครับ ก็ถ้าเกิดใครต้องการใช้สูตรนะฮะก็ติ๊กไปนะฮะใครไม่ต้องการใช้ก็กดออกไปฮะติ๊กออกไป ส่วนตรงนี้นะครับ ก็ ดูดูไป ผมขี้เกียจอธิบายขี้เกียจอธิบายนะฮะก็ดูดูไปแล้วกันนะอ่ะตามนี้เลยนะ ตรงนี้ไม่ต้องสนใจนะครับมาที่ V ดีกว่าเพราะว่าเราใช้เล่น V ก็ปรับตามนี้แล้วกันเนาะอ่ะ โอเคจากนั้นก็โอเคไปนะใครดูไม่ทันก็กด stop แล้วก็ตั้งค่าเอาแล้วกันนะผมเกียจขี้เกียจอธิบายส่วนตรงนี้ก็เป็นพวกด้านกราฟิกนะฮะอ่า สำหรับใครที่ต้องการ cast เกมแบบผมนะก็ปรับตามนี้แหละอ่า ตรงนี้ก็ติ๊กนะฮะเพราะว่าเวลาเรากดเริ่มเกมนะมันจะอยู่หน้าต่างนี้นะมันจะไม่ไปเด้งหน้าต่างใหม่อ่าให้ติ๊กไปนะครับ อ่าส่วนตามนี้ก็ตามนี้ฮะเออแต่ตรงเนี้ยถ้าเกิดมันยิ่งน้อยมันยิ่งแบบลื่น อ่าถ้ายิ่งมากมันก็จะยิ่งแหลกนะฮะแต่ส่วนตัวผมขอปานกลางประมาณนี้ดีกว่านะเพราะว่าภาพเสียงมันจะดีคมชัดนะครับอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับ หวังว่าจะเข้าใจนะที่ผมอธิบายสำหรับวันนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะฮะก็ ดูว่าได้ติ๊กแบบผมหรือเปล่าถ้าติ๊กแบบผมก็ไม่ต้องไปแก้ ส่วนตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเหมือนกันโอเคจากนั้นเสร็จแล้วนะไปที่เครื่อง V กันนะฮะอ่าตัวนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับบอกไว้ก่อนเลยนะฮะ สำหรับใครที่เล่นเกมนะฮะและต้องการที่จะฝึกใช่ป่ะก็กดนี้ไปเลยนะครับ อ่าแล้วก็มันก็จะเล่นปุ่มพร้อมกันแต่ส่วนผมขอเลือกนันก่อนนะฮะ โอเคผมจะสอนการตั้งค่าแค่เดียวทุกคนก็ไปปรับแต่งกันเองแล้วกัน อันนี้เป็นค่าคงที่นะที่ผมตั้งค่าไว้เรียบร้อยแล้วนะส่วนตรงนี้นะก็จะเป็นที่ไอตัวเนี้ย เป็นปุ่มเปลี่ยน เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเปลี่ยนนักเตะ หรือแบบว่าเลือกนักเตะลงอะไรอย่างเงี้ยส่วนตรงนี้ก็คือตัว E คือยืนยันนะฮะอ่าส่วนตรงส่วนนี้นะฮะ Q นะฮะก็จะเป็นการชาร์จพลังชาร์จ miximax แล้วก็ต่างๆนานานะฮะหรือการแย่งบอลเป็นต้นนะฮะ พอผ่านมาส่วนนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับมาที่ นี่นะครับ คลิกเข้าไปถามว่าตรงนี้ปรับแก้อะไรไหมก็ไม่ต้องแก้ครับก็แค่ให้เข้ามาดูเฉยนะฮะ โอเคกดโอเคไปนะครับ สำหรับใครที่ต้องการที่ตั้งค่าเสร็จแล้วแล้วกลัวลืมก็เขียนว่า Inazuma หรือว่าอะไรก็ได้ครับแล้วก็กด save ไปแค่นี้ครับมันก็จะบันทึกเวลาเราไปเล่นเกมอื่นอะไรอย่างนี้เราก็สามารถมาปรับแก้ได้นะฮะ หรือจะ ลบทิ้งก็ได้นะครับแล้วแต่เลยแต่อย่าไปลบเลย เวลาเราจะเรียกใช้เราก็กดโหลดแค่นี้ครับมันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับเป็นต้นโอเค ผมว่าทุกคนจะเข้าใจนะฮะสำหรับใครที่ดูไม่ทันก็กดย้อนไปย้อนมาดูแล้วก็ stop แล้วก็กดทำตามแค่นี้นะครับรับรองได้แน่นอน ส่วนสำหรับเลือกไฟล์เกมนะครับมาที่ Browse นะแล้วก็ หาชื่อไฟล์เกมนะครับผมก็จะไปที่ดาวน์โหลดไว้ที่ที่ตัวเองเก็บไว้อ่ะอ่ะ ผมก็จะเลือกอันนี้ปุ๊บอ่ามันก็จะเด้งขึ้นมาหน้านี้แล้วนะครับผมไม่แนะนำให้กด Open นะถ้าเกิด Open มันก็จะเรียกไฟล์เกมแต่มันไม่ขึ้นโชว์ตรงส่วนนี้นะครับ โอเคนะครับ สำหรับใครที่แบบว่าไปดาวน์โหลดเซฟมานะครับ แล้วมันไม่มี เออเขาเรียกว่ายังไงวะ เราไม่ชอบอ่ะ เราอยากเล่นแบบว่าสไตล์ของเราอ่ะ เออแบบเป็นเซฟของเราอ่ะ แล้วใครจะทำไมวะ อะไรอย่างนี้นะฮะ ผมแนะนำนะ ผมมีเซฟมาให้ ผมจัดให้เลยเนี่ย ให้ทุกคนนะครับ copy ไฟล์ตัวนี้ไปนะครับ แล้วไปที่ Dolphin นะครับ จากนั้นคลิกขวา แล้วก็เลือก Property นะฮะ อ่านถูกหรือเปล่าวะ Property <laughs> อ่า ไอ้ผิดผิดผิด ส่วนนี้เป็นการโกงเกมนะครับสำหรับใครที่อยากโกงนะ เหมือนผมนะ ก็ให้ติ๊กที่ไอ้นั่นที่ผมบอกคุณอ่ะ อันนี้แม่งสอนการโกง อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ ผมไม่แนะนำนะใครอยากเล่นแบบว่าใช้ฝีมือก็เล่นไปนะ ใครที่อยากโกงนะครับ ดูต่อนะครับ เดี๋ยวผมสอน <laughs> อ่าไปในคลิปนี้ให้จบเลยนะ อ่า เลือกที่ change sheet อะไรเลือกอะไรนี่แหละ เออ เลือกเสร็จแล้วนะ มาที่ property นะฮะ จากนั้นมาที่ เอ อาร์ code นะฮะ ก็จะ แล้วก็ดับเบิลคลิกขึ้นมาครับ ไม่ได้วะอ่ะสำหรับใครที่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ผมขอกรอบตรงนี้ก่อนเลยสำหรับใครที่ต้องการเพิ่มนะ ผม อันนี้เพิ่ม ผมเพิ่มแค่มันนี้เฉยๆนะ เสียงจะเหนือไปทำไมน่ะ อ่าสำหรับใครที่อยากเพิ่มอย่างอื่นก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้ใต้ description แล้วกัน ลองไปหาดูแล้วกันนะ วิธีใช้ก็แค่วางไว้แค่นี้ แล้วก็เปลี่ยนชื่อว่าเป็นเงินแค่นี้เองครับ เนี่ย หรือจะเป็นอะไรก็ได้ครับ เงินไม่มีวันหมดอะไรก็ได้ครับ แค่ให้เรารู้ว่าโค้ดนี้มันคือเป็นเงินนะ อะไรประมาณนี้เป็นต้นนะสำหรับใครที่ไม่ต้องการก็ remove ทิ้งไปแค่นี้แล้วก็กดโค้ด โอเค มาสอนไอ้นี่ก่อนละกัน copy ไฟล์นะครับ คลิกขวา เลือก open นะฮะ folder จากนั้น กด V นะ หรือ Control V หรือคลิกขวาเลือกเพจ อ่านถูกหรือเปล่าวะ เออ <laughs> แล้วแค่นี้ครับ อ้าว ชิบหายไฟล์เกมผม เอ้ย ลืมเลยอะ มันหายไหมวะ <laughs> ผมว่ามันต้องหายอยู่แล้วแหละ โอ้ย ชิบหายแล้ว ลืม คุณมาคุณเจ้าคุณชีคุณนางคุณเธอคุณจักรวาล โอ้ ตายตายตาย ไฟล์เกมหายแน่เลยอะ ผมต้องเริ่มเล่นใหม่ใช่ไหมเนี่ย โอ้ยอ่านเอ้ยทำอะไรไม่คิดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ อันนี้เป็นที่พิสูจน์นะครับ สามารถเล่นทาง Windows เจ็ด ได้ Windows สิบ ได้นะครับ อ่า ประมาณนี้เป็นต้นนะ Windows แปด ก็เล่นได้เช่นกัน หายไหมวะ อันนี้คือมาล้างเซฟหมดเลยนะ ที่ผมไอ้เนี่ยให้ทุกคน copy ไฟล์มาสำหรับใครที่ไม่ต้องการที่จะเล่นเซฟคนอื่นอยากเล่นเซฟตัวเอง เออ ชัดเลยนะฮะ หาย โอ้ ตาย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  เดี๋ยวขอตั้งชื่อก่อนละกัน โอ้เซ็งเลยอะอะไรวะ ไม่เป็นไรคนเรามีผิดพลาดกันได้นะครับ อ่า เลือกเทนมานะครับ อ่า อือหือเซ็งเลย ออกเดี๋ยวครับ ออกเดี๋ยวครับ ไม่ต้องการสอนนะ ผมทำเล่นเป็นอะไรเป็นแล้วนะ ไม่ต้องสอน อ่ะ เดี๋ยวผมจะสอนการฝึกกันนะสำหรับใครที่แบบว่า เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวผมเข้าให้ดู เอ้ย เข้าผิดอันเข้าอันไหนวะ <laughs> ไม่ได้เล่นนานลืมละ ลืมละ ลืมละ คลิปนี้อาจจะนานนิดนึงนะครับ แต่มีความรู้แน่นอนครับ เออ เออ รู้แล้ว ไม่เปลี่ยน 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 อืม ไม่เปลี่ยน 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 เอ้ย พูดมากทำเพลงจริงเลยเว้ย เฮ้ย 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 โหลดเร็วๆเสร็จลูกพ่อ อ่า มาที่ฝึกนะฮะ ทำตามเลยนะ เข้าตามเลย แล้วก็แนะนำอีกแล้ว นั่นไง อืม เดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดูนะครับ อย่างที่ผมอธิบายไปข้างต้นที่แล้วนะ ตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับ มาที่นี่นะครับ ถ้าเราต้องการให้มันฝึกกันหลายตัวนะ ก็ เดี๋ยวผมบอกอีกทีหนึ่ง ตอนนี้มันฝึกได้แค่คนเดียวอยู่ใช่ป่ะ แต่ถ้าเกิด ฝึกได้กับไอตัวนี้กับคอมใช่ป่ะ แต่ถ้าเกิดเราอยากได้หลายตัวนะครับ มาที่ config นะ ไม่ใช่ config เดี๋ยวมาที่ V แล้วก็ปรับอันนี้ เห็นว่ามันก็จะเพิ่มตรงนี้ขึ้นมานะฮะ นี่นะฮะ มันสามารถทำให้เราฝึกได้หลายตัว แต่เราต้องรีเกมก่อนนะ เดี๋ยวๆจำเป็นต้องรีเกมบอกว่าผมก็ไม่มั่นใจนะ เดี๋ยวผมลอง test ให้หมดดูแล้วกันเนาะ อันนี้สดๆเลยนะ ผมเพิ่งจะลองทำดูนะ เดี๋ยวลองดูดิ อืม ได้ไหมวะ ไม่ได้ว่ะ ต้องรีเกมว่ะ เอาวะ เข้าเกมใหม่นะครับ แต่สำหรับใครที่ไม่ต้องการให้มันฝึกพร้อมกันอะไรอย่างนี้นะครับ ผมแนะนำนะครับว่า ให้เราปรับเป็นนันเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ แค่นี้เอง ชิบหาย ลืมไปเลย อ่า ปรับเป็นนันเหมือนเดิมครับแค่นี้มันก็จะเล่นปกติแล้ว ถ้าเกิดเราไปแข่งคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแนะนำให้ปรับเหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดมาฝึกให้ปรับเป็นแบบนี้นะ มันจะฝึกไวแล้วจะได้ miximax หรือได้ท่าอวตารได้ง่าย โอเค ใครที่จะดูแค่สอนการติดตั้งอะไรแค่นี้กดปิดไปเลยก็ได้นะฮะเพราะว่าต่อจากนี้ผมก็จะสอนเกี่ยวกับพวกการฝึกแล้วนะฮะ ใครที่ไม่ต้องการดูก็เชิญครับ <laughs> แต่อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมแชร์ด้วยนะ เมื่อกี้เราเข้าไหนอันนี้ปะ ผิดนะไม่ใช่ ผมจำผมสั้นนะฮะแต่รักผมยาว <laughs> เออ อืม สอนมาทรงมาสอนอะไรเนี่ยไม่เอาผมลืมกด save ให้ตายเถิดโรบิน อืม โอ้ยอะไรวะเนี่ย มาที่นี่แล้วก็จะพูดเหมือนเดิมนะฮะแนะนำเหมือนเดิมเชื่อเลย นั่นไง พอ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  เอ้ย ไปต่อไปต่อไปต่อ อ่ะ เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูนะครับ อ้าวทำไมมันไม่ขึ้นวะ อ๋อลืมปรับ ลืมลืมลืม ลืมปรับปะวะ จริงๆด้วยผมลืมปรับ กราบขออภัยอย่างสูง อ่ะสำหรับใครที่ปรับตรงส่วนนี้นะครับมาที่ตรงนี้ด้วยนะผมผมก็ว่าอยู่มันไม่ขึ้นอย่าลืมตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็กดโหลดนะฮะแล้วก็กดโอเค ปรับทุกช่องนะฮะ โหลดแล้วก็โอเค แล้วก็เลือกสมาร์ทแล้วก็โหลดแล้วก็โอเคเมื่อกี้ก็ลืม save แล้วก็ไปฟังมันคำแนะนำใหม่นะครับ เจริญเจริญเจริญ โอเครอ เครื่องนี้ก็สามารถเล่นพวกจอยได้นะแต่ไปตั้งค่ากันเองแล้วกันน่าจะทำกันเป็นแหละอันนี้ผมสอนเล่นบน พี ซี คีย์บอร์ดนะฮะ โอ้ย ง่วงนอนแล้วนะเพิ่งจะสิบโมงนะ ไม่รู้จะรีบตื่นมาทำไมทุกทีผมตื่นประมาณสิบเอ็ดโมงอะไรอย่างงี้นะ <laughs> พรุ่งนี้ก็ฝึกงานแล้ว ทำใจให้สบายนะครับสามเดือนนะครับเต็มๆฝึกงาน อย่าไปคิดมาก <laughs> เออ อ่าเข้าอันนี้แล้วก็ฟังคำแนะนำต่อนะครับเติงจ้าดาดาเติง อืม ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน ชื่อเดิม อ๋ออยู่อธิบายได้ละไอเด็กเวน แต่ละตัวนี่ผมนั่งแค้นนะผมจำชื่อมันไม่ได้บางท่าก็จำไม่ได้นะอย่างเช่นของไอโกเอนจิอะ คลิปที่แล้วผมพูดท่าอะไรก็ไม่รู้นะฮะมีเด็กมาบอกนะพี่ ท่าไม่ตายในตำนานเลยเนี่ยทำไมพี่จำไม่ได้วะอาคีฝลาตัน <laughs> ผมนี่นั่งขำอยู่นะ เออทำไมจำไม่ได้วะไม่เข้าใจเหมือนกันนะเนี่ยแก่แล้วอย่างนี้แหละเออ จำไม่ได้นะครับบางทงบางท่านะ โอ้ยนี่นะ เอาเล่นอะไรดีวะ ได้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  เอาอะไรดีอะ ตื้อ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  แข่งกินราเมงนะ อ่ะไปแข่งกินราเมงนะฮะ แต่กดอะไรผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะเพราะจำไม่ได้จริงๆ นี่นะครับได้แล้วนะฮะเราต้องการที่จะเลือกตัวไหนครับ แต่บังคับอะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ วิธีการดูง่ายครับถ้าเกิดเราต้องการที่จะเล่นตัวไหนอย่างเช่นผมเลือกเทนไม้ก็เลือกเทนไม้ไปครับ แล้วไอตัวที่สองอะเห็นว่าลูกศรเนี่ยไอตัวเนี้ยรูปมือ เราต้องการที่จะฝึกตัวไหนผมต้องการที่จะฝึก กัปตันนะฮะ ก็จะเลือกไปแต่มันจะเลือกที่สามไปด้วยนะฮะ แต่เราไม่ไปเอะใจแล้วครับถ้าเกิดเราต้องการที่จะใช้ตัวนี้นะเราก็เลือกที่สามไปแค่นี้ครับเห็นปะมันก็จะเปลี่ยนตัวให้ แค่นี้ครับง่ายๆไม่ยาก เนี่ยเปลี่ยนได้ครับ เนี่ยเช่นอย่างเงี้ยเออ จากนั้นครับเราก็กดยืนยันไปเลยนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นระดับความสัมพันธ์กันนะที่แบบว่าเราเล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ทำไมผมกดไม่ได้วะ อ้าว ชิบหายละ แป๊บนะแป๊บนะ ทำไมมันชอบมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะจีเดนเกิดขึ้นขนาดนี้วะเนี่ย ปรับถูกไหม ก็ถูกเลยนี่หว่า เอาไปแข่งอื่นก็ได้วะ อ่านี่มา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  ตั้งแต่เมื่อเจอเธอเท่านั้น ใจเหลือเกิน ปึ๊บ ปึ๊บเลือกไป เรียบร้อยได้แล้วนะครับ <laughs> โอ้ลำบากจริงๆเลยกด อี ก็ได้นะตามจริงอ่ะ มาแล้วนะฮะกดอะไรวะจำไม่ได้ไปเนี่ย อ๋อคลิกสองอันนะคลิกเมาส์ เราเทนมานะ แต่มันฝึกพร้อมกัน ไม่ต้องไปสนใจอะไรนะฝึกพร้อมกันมันก็จะไปด้วยกัน แล้วมันก็จะเหนื่อยพร้อมกันนะฮะเราต้องปล่อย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 แล้วก็ชาร์จใหม่ชาร์จใหม่ อืมหมอกูจะพังไหมเนี่ย เออ เอ้ยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวลูกพี่เร็ว เร็ว เฮ้ยเฟนชัยเขาเฟนชัยไหมแม่ไม่เข้าว่ะ มันมีเฟนชัยปะวะไม่รู้เหมือนกัน อ่าฝึกพร้อมกันเนี้ยมันก็จะได้ท่า miximax ง่ายแล้วก็ร่างอวตารก็ง่ายเช่นกัน โอเค อ้าวชิบหายเริ่มใหม่เหรอผมอ่านไม่ออกไง <laughs> โอ้ตาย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 ไม่เป็นไร นี่ ชาร์จเต็มเต็มชาร์จเต็มเต็ม เห็นว่าเวลามันก็ไปพร้อมกันอะ คะแนนก็เท่ากันนะฮะ อืม อย่าไปคิดมากมันไม่มีเส้นชัยแน่เลยผมว่า พอหยุด ไม่ไปอะ โอ้อัพเลยว่ะ ที พี อัพเลย โอเค ได้ไหมวะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอกลับก่อน วิธี save นะครับมาที่ตัวนี้นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุด แล้วก็กด save แค่นี้ครับง่ายนิดเดียวง่ายกว่าปอกกล้วยจริงๆ โอเค จากนั้นเรามาดูเงินหน่อยครับที่เราใช้กงมันขึ้นหรือเปล่า เข้าวันไหนวะจำไม่ได้นะ เอ้ยเข้าวันไหนวะ แป๊บนะ ไม่ใช่อ่ะอันนี้ถูกแล้ว เรือนี้วะ ไม่ใช่อ่ะ เข้าวันไหนอ่ะลืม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 อ่ะลองอันนี้ก็ได้ อ่าเงินขึ้นนะครับสามารถซื้อได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ แต่ผมซื้อให้ดูกันถ้าเกิดไม่เชื่อตังก็ไม่ลดนะฮะ เพราะว่าแม่งโคตรโกงมหาโกงเลยนะครับ นี่ โอเคหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับสำหรับพี่ๆเราทุกคนนะครับไม่มากก็น้อยนะครับ โอเคครับถ้าเกิดใครสงสัยตรงไหนก็สามารถสอบถามกันได้นะครับแล้วก็ดูด้วยนะครับเวลาอัพคลิปนะครับแล้วมาถามตั้งหลายปีนะมันอาจจะไม่เหมือนกันนะอย่างเช่นหน้าดาวน์โหลดนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงไปตั้งเยอะตั้งแยะสมมุติว่าคุณดูผมวันที่เก้าเดือนสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบ ใช่ไหมหน้าเว็บของดาวน์โหลดของ uTorrent หรือ BitTorrent มันก็จะมีการพัฒนาไปตามกาลเวลานะก็ดูด้วยแล้วกันนะสถานการณ์นะครับที่คุณมาถามกันนะว่าปีไหนเดือนไหนแล้วกันเนาะโอเคครับถ้าเกิดถามช่วงประมาณนี้ก็อาจจะตอบได้ถ้าเกิดถามแบบว่าอนาคตข้างหน้าผมอาจจะตอบไปได้ก็ต้องเข้าใจกันด้วยนะผมพูดถึงอนาคตข้างหน้าเลยนะเพราะว่ามันต้องมีปัญหาตามมาแน่นอนนะครับโอเคครับคำพูดวาจาใดไม่สุภาพในที่นี้ผิดพลาดประการใดขออภัยอีกรอบนึงนะครับขอบคุณที่ติดตามชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกัน